สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้อง สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นนิเคอินะคะ วันที่ 19 พฤษภาคม 2565 นะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณค่ะคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่ 18 พฤษภาคมก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ 18 พฤษภานะคะ พี่น้องจะให้เด่นรอบเช้า 0 และ 9 นะคะ เด่นรอบบ่าย 7 และ 6 นะคะ บนของรอบเช้าบน 115 ล่าง 40 นะคะ พี่น้องคู่0440 ใจไม่ได้จับให้นะคะ พี่น้องเด่นมาแต่ 0 นะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้ 7 และ 6 บนมา 120 ล่าง 45 นะคะ พี่น้องคะ วันนี้ไม่มานะคะ วันที่ 18 ไม่เข้านะคะ เข้าแต่0ตัวเดียวนะคะ พี่น้องคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะ ค่ะมาต่อวันที่ 19 ค่ะ 19 นะคะ พี่น้องคะจะให้ตัวเด่นเลยแล้วกันนะคะ ใจไม่ได้คิดสูตรการคำนวณให้ดูนะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 0 นะคะ พี่น้อง ใจมัก 01 ค่ะ 01 05 04 07 02 แล้วก็ 09 นะคะ 9 ค่ะพี่น้องค่ะ 91 ค่ะ 94 92 96 98 91 นะคะพี่น้องค่ะ ต่อรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายเด่นอยู่ที่ 1 และ 0 ค่ะพี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ1นะคะพี่น้องใจมัก15ค่ะ15 12 10 14 19แล้วก็18นะคะพี่น้อง0ค่ะ02 05 09 07 04แล้วก็06นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับหวยหุ้นนิเคอิวันที่19พฤษภาคมนะคะ เด่นรอบเช้านะคะจะให้0และ9เด่นรอบบ่ายให้1และ0นะคะพี่น้อง ตัวเลข2ตัว3ตัวนี้นะคะ0 1 9นะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้องค่ะชอบตัวไหนก็เลือกได้เลยนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นะคะพี่น้อง ถ้าใครไม่ชอบก็จับใหม่ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขออนุญาตฝากไว้เหมือนเดิมค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ